เหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งก็จะเป็นเหรียญนี้ค่ะ เหรียญครุฑ ครุฑสิบบาทสองสีที่ระลึกเป็นเหรียญยอดนิยม เหรียญยอดนิยมนี่ไม่จำเป็นต้องผลิต เยอะนะคะ ไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นว่าผลิตน้อยนะคะ เพราะเป็นเหรียญที่มีกระแสได้รับความนิยม เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั้งที่จำนวนผลิตถึงห้าล้านเหรียญนะคะห้าล้านเหรียญ ส่วนเหรียญตัวติดผลิตน้อยอันดับ ที่ผลิตล้านเหรียญก็จะมีอยู่ประมาณหก ไม่แน่ใจว่าหกหรือเจ็ดวาระนะคะ ที่ที่รู้ก็จะมีเอ่อที่จำได้นะคะแปด สิบพรรษาเพชรรัตน์นะคะ แปดสิบเพชรแปดสิบสี่เพชร แปดสิบสี่พรรษานะคะเพชรรัตน์แปดสิบเพชรรัตน์แปดสิบสี่พรรษาเพชรรัตน์ ค่ะแล้วก็ คมนาคม กรมบัญชีกลาง หกสิบปีพัฒนา แล้วก็มี จอมพลอะไรนะ พานุรังสีอ่าใช่ เจ้าฟ้าภาณุรังสีเนี่ยค่ะจำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกประมาณหกวาระเจ็ดวาระโดยประมาณนะคะ แล้วก็มีเหรียญที่ผลิตสอง สองล้านเหรียญก็จะมีเนี่ยแหละค่ะเอฟมีอ่ามีออมสินพี่นางแล้วก็จะพิฆเนศโดยประมาณนะคะ เหรียญที่ เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งก็จะเป็นเหรียญเอเปกนะคะอย่างที่เห็นนี่เลยนะคะเหรียญนี้ เอเปกเนี่ยค่ะเหรียญเอเปกเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยอันดับที่หนึ่งและเหรียญข้างบนนี่คือเหรียญครุฑเป็นเหรียญที่ยอดนิยมสูงสุดอันดับหนึ่งไม่ใช่เป็นเหรียญ เหรียญครุฑยอดนิยมไม่ใช่เป็นเหรียญหายากนะคะเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะแต่ด้วยความที่เขามีกระแสความนิยมเขาเป็นครุฑค่ะ เขาได้รับความนิยมเพราะเขาเป็นครุฑราคาจึงเนี่ยสองเหรียญเนี่ยราคาอยู่ใกล้เคียงกันนะคะทั้งที่จำนวนผลิต แตกต่างกันเยอะมากนะคะเหรียญครุฑจำนวนผลิตถึงห้าล้านเหรียญค่ะส่วนเหรียญเอเปกผลิตเพียงหนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นนะคะเหรียญครุฑสิบบาทสองสีที่ระลึกชื่อเต็มๆของเหรียญก็คือนะคะที่ ที่เหรียญเขียนไว้ชัดเจนนะคะร้อยปีธนาคาร แห่งแรกค่ะธนาคารไทยพาณิชย์ จำกัดมหาชนค่ะ ออกเมื่อปีสองห้าห้าศูนย์นะคะขนาดยี่สิบหกมมน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมจำนวนผลิตถึง ห้าล้านเหรียญเห็นไหมคะห้าล้านเหรียญไม่ใช่ตัวติดผลิตน้อยหายากค่ะแต่เขาเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นมาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างตัวติดผลิตน้อยกับเหรียญหายาก